เดินหน้าปฏิรูป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเดินหน้าปฏิรูปค่ะ รายการที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆของคนในท้องถิ่น เพื่อให้คนไทยนั้นได้เรียนรู้และเข้าใจกันและกันมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณผู้ชมคะจังหวัดปัตตานีนั้นเป็นเมืองท่าที่สำคัญของภาคใต้ตอนล่างค่ะ ที่มีชื่อเสียงด้านทรัพยากรทางทะเลที่แสนจะอุดมสมบูรณ์ค่ะ และเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีมนต์เสน่ห์ที่น่าสัมผัสของปลายด้ามขวานไทย ดังคำขวัญที่ว่า เมืองงามสามวัฒนธรรม ศูนย์ฮาลาลเลิศล้ำ ชนน้อมนำศรัทธา ถิ่นธรรมชาติงามตา ปัตตานีสันติสุขแดนใต้ค่ะ ทางด้านวัฒนธรรม ศาสนาภาษา และวิถีชีวิตความเป็นอยู่ รวมถึงมีธรรมชาติอันงดงาม ซึ่งในอดีตที่ผ่านมานะคะ พบว่ามีการบุกรุกถางพื้นที่ และมีการปลูกสร้างเพิงพักพิงที่อยู่อาศัยกึ่งถาวรทำให้พื้นที่ป่าชายเลนนั้นมีจำนวนที่ลดน้อยลงค่ะ โดยในวันนี้ค่ะรายการเดินหน้าปฏิรูปก็จะพาคุณผู้ชมติดตามแนวทางในการจัดการพื้นที่ป่าชายเลนในอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีกันค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งประกอบอาชีพของคนในชุมชนบริเวณรอบป่าชายเลนมาอย่างยาวนานค่ะ
ช่วงเรื่องเล่าจากชุมชน ป่าชายเลนในพื้นที่อำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีนั้น ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในเมืองไทย มีพื้นที่ทั้งหมดเกือบ 8,000 ไร่ครับ ในอดีตที่ผ่านมาป่าชายเลนยะหริ่งที่อุดมสมบูรณ์แห่งนี้ ก็เคยประสบปัญหาผืนป่าเสื่อมโทรมจากการที่เคยเป็นพื้นที่สัมปทานตัดป่าโกงกางมาเผาถ่าน และชาวบ้านบางส่วนนั้น มุ่งใช้ทรัพยากรกันแบบไม่ใส่ใจในการอนุรักษ์ ไม่คำนึงถึงอนาคตทำให้ถูกบุกรุกทำลายไปเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ยังพบปัญหาการออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบ รวมไปถึงชาวบ้านมีการปลูกบ้านในพื้นที่ป่าชายเลนทำให้ความยั่งยืนของป่าชายเลนธรรมชาตินั้น ค่อยๆหมดไปนั่นเองครับ
ปัญหาในพื้นที่เกี่ยวกับป่าแล้วก็ตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็เอาไปขายด้วย กรณีนี้เยอะมากแต่ก่อนนะ แต่ก่อนนี้เยอะมาก ป่าไม้ก็เสื่อมโทรมไปหมด ในป่านั้นมีต่างปลา มีอะไรก็มีต่างหอย มีต่างอะไรเยอะแยะเลย ในเมื่อเราไปให้ป่านี้เสื่อมโทรมหมู่บ้านเรา อาจจะทำลายป่า
นะครับจังหวัดปัตตานีนะครับซึ่งมีสภาพพื้นที่ป่า ทั้งหมดประมาณเกือบ 8,000 ไร่ นะครับแล้วก็เดิมสภาพพื้นที่ป่าชายเลนพื้นที่ แห่งนี้นะครับเป็น พื้นที่ป่าที่ ผ่านการสัมปทานป่าชายเลนยะหริ่งนะครับซึ่งทำให้สภาพ บางส่วนอาจจะมี เสื่อมโทรมไปบ้างนะครับก็มีการบุกรุก ของชุมชนที่อยู่รอบพื้นที่ป่าชายเลนนะครับแล้วก็บางส่วนก็มีการ ใช้ประโยชน์จากไม้ตัดไม้ป่าชายเลนซึ่งเป็น ปัญหาของพื้นที่ แห่งนี้นะครับ
นอกจากนี้ชาวบ้านที่อาศัยในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงป่าชายเลนยังประสบปัญหาน้ำทะเลกัดเซาะที่ทวีความรุนแรงขึ้นทำให้สัตว์น้ำที่เคยอุดมสมบูรณ์ก็มีจำนวนลดน้อยลงส่งผลต่อการดำรงชีวิตอาชีพและรายได้ของสมาชิกในชุมชนก็ลดน้อยลงตามไปด้วยครับ
เขาวางแนวทิศตะวันออกน้ำก็เลยเซาะกินหาดตะโลกะโปค่ะกินเซาะล่างเลยเพราะหน้ามรสุมของตะโลกะโปมันจะมีอยู่3ครั้ง ค่ะครั้งแรกคือจะไม่รุนแรงครั้งที่2ก็จะไม่รุนแรงครั้งที่3นี่จะเกิดขึ้นก็ประมาณทะเลจะสงบก็คือประมาณมีนาเมษาค่ะทะเลจะสงบทีนี้ก็เราก็นำสังเกตดูทุกๆปีก็คือหาดเขาจะไม่กินขณะที่ผู้ใหญ่เองก็ยังไม่กินนะแต่ปีนี้กินก็สาเหตุจากการกั้นโอ่งทิศเหนือทิศตะวันออกเนี่ยประหลาดสาเหตุที่ว่าน้ำกัดเซาะลงแต่เซาะก็คือน้ำเซาะล่างไงไม่ใช่ว่าเซาะบนเซาะล่างกินทรายล่างค่ะ ค่ะอยากจะให้ทางหน่วยงานช่วยดูแลและป้องกันคือเราพูดตามตรงว่าเราเกิดหาดตะโลกะโปเราดูต้นไม้จะเจริญเติบโต ปลูกมาเท่าไหร่แต่มาโดนทำลาย แป๊บเดียวไป
คุณผู้ชมคะเราจะเห็นได้ว่าพื้นที่ป่าชายเลนในอำเภอยะหริ่งเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญทางธรรมชาติของคนในชุมชนตำบลตะโลกกะโปอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีมาอย่างยาวนานค่ะซึ่งเมื่อป่าชายเลนนั้นถูกทำลายลงจากสภาพอากาศและมีการปลูกสิ่งก่อสร้างทับถมอย่างมากมายนั่นจึงทำให้ผืนป่าชายเลนแห่งนี้เกิดความเสียหายเป็นไปจำนวนมากค่ะพร้อมด้วยระบบนิเวศและสิ่งมีชีวิตได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างค่ะ ซึ่งศูนย์บริหารจัดการทรัพยากรป่าชายเลนจังหวัดปัตตานีนั้นได้มีการบูรณาการร่วมกันค่ะกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดปัตตานีผู้นำท้องถิ่นและชุมชนเข้าไปพัฒนาและแก้ไขปัญหาพื้นที่ป่าชายเลนทั้ง 4 ชุมชนในอำเภอยะหริ่งค่ะและได้มีการส่งเสริมสนับสนุนในการปลูกป่าและบำรุงรักษาให้ประชาชนได้รับประโยชน์อย่างแท้จริงค่ะ
ช่วงกอ.รมน.ที่พึ่งของประชาชน ในพื้นที่อำเภอยะหริ่งเป็นอำเภอที่มีศักยภาพและปัจจัยพื้นฐานทั้งทุนธรรมชาติและหาดทรายที่ทอดเป็นแนวยาวผ่านพื้นที่อำเภอยะหริ่งถึงสุดปลายแหลมตาชีมีป่าโกงกางอันอุดมสมบูรณ์มีพื้นที่ป่าชายเลนซึ่งเป็นพื้นที่ป่าสงวนที่อยู่ในการดูแลของศูนย์บริหารจัดการทรัพยากรป่าชายเลนปัตตานีทั้งพื้นที่ตำบลบางปูตำบลตะลกกะโปบริเวณบ้านบานาบ้านดาโต๊ะมีพื้นที่ทั้งหมดเกือบ 8,000 ไร่ครับมีพันไม้ในป่าชายเลนที่มีมากกว่า 20 สายพันธุ์ ศูนย์บริหารจัดการทรัพยากรป่าชายเลนจังหวัดปัตตานีก็ได้มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดปัตตานีเพื่อรองรับแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติในประเด็นความมั่นคงในการพัฒนากลไกการบริหารจัดการความมั่นคงแบบองค์รวมซึ่งกำหนดให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนั้นเป็นหน่วยงานกลางรับผิดชอบทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางข้อมูลด้านความมั่นคงตลอดจนการเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การสนับสนุนข้อมูลด้านทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งรวมถึงทรัพยากรป่าชายเลนเพื่อสร้างความมั่นคงของประเทศให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
ทีมงานพอจะมีแนวทางนำเสนอไหมครับ โดยเฉพาะทางอบต.มีแนวทางจะ ทำหนังสือถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะ ทางหลวงชนบทหรือว่าแขวงทางหลวง
ไปทำสิ่งก่อสร้างที่ลงไปในทะเลตรงนี้เพื่อแก้ไขปัญหาที่บ้านเขา ก็หลังจากที่ว่ารัฐบาลได้มีการปิดป่าอะไรเงี้ยก็มีกระบวนการเรื่องของการฟื้นฟูพื้นที่ป่าที่มี เสื่อมโทรมนะฮะทั้งประเทศรวมถึงยะหริ่งเราก็เมื่อก่อนก็เรามีการตัดนะฮะบางส่วนก็มีเสื่อมโทรมนะฮะ พื้นที่เสื่อมโทรม ก็มีการฟื้นฟูนะฟื้นฟูทั้งในพื้นที่ของตำบลบางปูตำบลตะกะโปก็มีแปลงปลูกป่า
เคยศึกษาเกี่ยวกับการปักไม้เป็นฟันปลาที่นี้สมมติว่าเป็นแนวทะเลนะครับ แนวทะเลนี้คือเป็น ไม้ที่ว่าเราจะปักบริเวณหน้าทะเล
มาร่วมเกี่ยวกับประชุมสภาสันติสุข
ให้มีการสำรวจชุมชนนะที่อยู่ในพื้นที่ป่าชายเลนที่มีการบุกรุกนะ ในพื้นที่ของเรานะที่อำเภอยะหริ่งตรงนี้นะครับก็มีอยู่ประมาณ4ชุมชนนะฮะที่ อยู่ในพื้นที่ป่าชายเลนนะครับ เป็นการบุกรุกนะฮะสร้างบ้านเรือนนะฮะ ก็ทาง ศูนย์ป่าชายเลนตรงนี้ก็ได้เสนอเข้า ในคตช.ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับแล้วก็ได้มีการ สำรวจนะแล้วก็ จัดทำขอบเขตของชุมชนที่มีการบุกรุก ซึ่ง จะป้องกันไม่ให้มีการบุกรุกต่อไปตรงนี้นะครับ และก็ มีการ อนุญาต พื้นที่ตรงนี้นะครับ เพื่อ ให้กับประชาชนที่มีการบุกรุกตรงนี้ ซึ่งเป็นราษฎรที่มี ฐานะความยากจนตรงนี้นะครับ เป็นการแก้ไขปัญหาของพื้นที่อำเภอยะหริ่งตรงนี้เรายังบูรณาการทำงานร่วมกับ หน่วยงาน อื่นๆนะ เช่น ทางกอ.รมน.นะครับ ซึ่งเราก็ได้มีการทำงานร่วมกัน นะมี การตรวจตราเฝ้าระวังนะร่วมกันนะในการออกมาลาดตระเวนพื้นที่ป่าชายเลนนะครับ ซึ่งมีแผนตรงนี้นะครับ และก็ ทางกอ.รมน.นะก็ได้มาเพิ่มนะ ในเรื่องของการอบรมสร้างจิตสำนึกให้กับ ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ เพื่อให้เกิดความรักและความหวงแหนในพื้นที่ป่าชายเลนของชุมชนตรงนี้
พื้นที่ตรงนี้คือป่าสงวนแห่งชาติที่เรายืนอยู่คือจุดสีน้ำเงิน
คุณผู้ชมครับ แนวทางการฟื้นฟูป่าชายเลนที่ถูกบุกรุกนั้น คือการส่งเสริมในการปลูกป่าชายเลนของหน่วยงานต่างๆ ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ซึ่งจะดำเนินการในพื้นที่ป่าชายเลนของอำเภอยะหริ่ง ใน 4 ชุมชน คือชุมชนบ้านโต๊ะโสม ชุมชนบางปูหมู่ 3 ชุมชนตะลกกะโป 2 จุด โดยมีการส่งเสริมให้ชาวบ้านที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ได้เข้าระบบตามมาตรการป้องกันการบุกรุกและทำลายป่าชายเลนของทางรัฐ พร้อมทั้งมีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนทั้งทางบกและทางเรือ เข้าตรวจสอบพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการถูกทำลายอย่างเข้มงวดครับ
หลังจากที่เราดำเนินการนะเราก็มีการ ชี้แจงนะกับผู้นำชุมชนนะที่มีการบุกรุกตรงนี้นะครับ แล้วก็ทุกกระบวนการตรงนี้เราได้มีการ จัดประชุมชี้แจงนะฮะแล้วก็ทำความเข้าใจให้กับประชาชนในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็ไม่ว่าเสียงจาก ชาวบ้านหรือเสียงจากผู้นำชุมชนหรือ ท้องถิ่นท้องที่นะฮะหน่วยงานของภาครัฐไม่ว่าเทศบาลหรืออบต.ตรงนี้เขาก็ เห็นด้วยนะฮะในการที่จะต้องแก้ไขปัญหาตรงนี้ เพราะว่าการที่ว่าราษฎรฮะเข้าไปอยู่ในพื้นที่ป่าไม่มีเอกสารสิทธิ์ตรงนี้ ซึ่งมันผิดกฎหมายก็จะเกิดผลกระทบตรงนี้ แล้วก็การดำเนินการนี้ก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่จะ แก้ไขปัญหา แล้วก็ ช่วยเหลือผู้ยากจน แต่ว่าผู้ที่บุกรุกหลังปี 2557 ตรงนี้คือเราก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายนะครับ บุกรุกใหม่ไม่ได้ แต่เป็นการแก้ไขปัญหาบุกรุกเก่า และก็ในของพื้นที่ป่าชายเลนนะครับ จะต้องมีการขอยกเว้นมติ ซึ่งทางกรมนะ ได้มีการสำรวจ ให้หน่วยงานในพื้นที่นะ สำรวจว่ามีกี่ชุมชน แล้วก็ เสนอเป้าขึ้นไปทางกรมก็จะนำเข้าครม.เพื่อ ให้มีมติในการขอยกเว้นพื้นที่ก่อนแล้วถึงจะดำเนินการต่อไปตรงนี้ปัจจุบันนะฮะ การทำงานของศูนย์บริหารจัดการทรัพยากรป่าชายเลนยะหริ่ง ซึ่งเรามีภารกิจ ในการดูแลรักษาพื้นที่ป่าชายเลนของจังหวัดปัตตานีนะครับ การที่เราจะทำงานฝ่ายเดียว ซึ่ง อาจจะไม่ประสบความสำเร็จ ตรงนี้เราจึงได้มีการดำเนินการร่วมกับชุมชนที่อยู่รอบพื้นที่ป่าชายเลนนะฮะโดยเฉพาะในพื้นที่ป่าชายเลนยะหริ่งตั้งแต่ตำบลบางปูนะครับตำบลยามูนะฮะมาตำบลตะโลกาโป แล้วก็ ตำบลแหลมโพซึ่งรอบๆพื้นที่เนี่ย เรา ก็ทำงานร่วมกับชุมชนนะฮะมีการจัดตั้งเป็นกลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนนะฮะ ช่วยในการดูแลรักษาพื้นที่ป่าชายเลนร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ป่าชายเลน
เราทำงานควบคู่กันไปกับหน่วยงานภาครัฐอย่างเช่นกอรมนป่าชายเลน ของกรมเจ้าท่าและก็ของท้องที่ท้องถิ่นสามารถที่จะมาบูรณาการมานั่งคุยกัน แล้วก็ทำให้คนที่นี่เกิดความรักความสามัคคีในการรักและห่วงแหนป่าชายเลนสิ่งแวดล้อมธรรมชาติในชุมชนครับ
คุณผู้ชมครับการส่งเสริมการรวมกลุ่มของชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์บ้านบูนาดาราตั้งอยู่ที่ตำบลตะโลกะโปอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีเป็นชุมชนที่มีทรัพยากรป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงชายฝั่งจึงมีวิถีชีวิตใกล้ชิดและพึ่งพาธรรมชาติใช้ชีวิตด้วยทรัพยากรในชุมชนโดยใช้ที่จอดเรือหาปลามาเป็นจุดรับซื้อปูทะเลและนำเรือประมงที่เรียกว่าเรือกอและที่มีสีสันสดใสถูกบรรจงแต่งแต้มด้วยลวดลายประดับอันเป็นเอกลักษณ์งดงามมาบริการให้แก่นักท่องเที่ยวส่งผลให้เป็นแหล่งสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านในชุมชนนั่นเองครับ
ป่าชายเลนของเราเป็นที่ท่องเที่ยว มีท่องเที่ยวของเรามีสองโซนชายหาดตะละกะโปแล้วก็ท่องเที่ยวบนาดารา มีทั้งสองอย่างทะเลแล้วก็อุโมงค์ในป่าชายเลนด้วยป่าชายเลนเราเชื่อมโยงกับธุรกิจในตำบลหมู่บ้านของเราส่วนมากเราเนี่ย เชื่อมในมัสยิด พูดคุยเกี่ยวกับอิหม่ามกอติเวลาคณะกรรมการมัสยิดด้วยแล้วก็หาแนวทางควบคุม ในเขตพื้นที่เราจะให้ป่าชายเลนยังอุดมสมบูรณ์จะทำแบบไหน ก็เผื่อว่าเราถ้าเราไม่ได้พูดคุยในมัสยิดบางทีเรา อิหม่ามไม่รู้หรอกกอติบิลาไม่รู้หรอกเกี่ยวกับเราจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในเขตพื้นที่ป่าชายเลนเราต้องเชื่อมกับผู้ใหญ่กำนัน อบต.ด้วยมาพบปะคุยที่มัสยิดแล้วก็ควบคุมคุยเกี่ยวกับจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในเขตพื้นที่ป่าชายเลนจะทำแบบไหน อิหม่ามก็โอเคพูดคุยกันแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะในเขตพื้นที่เราจะทำแบบไหนเพราะว่าพื้นที่เราเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวจะทำแบบไหนจะให้ท่องเที่ยวในป่าชายเลนจะอุดมสมบูรณ์จะทำแบบไหนเราจะต้องแก้ปัญหาในจุดตรงนี้แหละ
เนี่ยเราก็มีทรัพยากรทุนที่เรามีในชุมชนตอนนั้นก็มีกระบวนการของชุมชนเนี่ยเรามาคุยกันว่าการอนุรักษ์ ป่าชายเลนเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้เกิดความรักความสามัคคีก็เลยการเกิดการท่องเที่ยวเพื่อให้เกิดการดูแล ให้ทั่วถึงแล้วก็การดูแลการอนุรักษ์เนี่ยถ้ามีการท่องเที่ยวชุมชนจะได้รายได้เนี่ยทำให้เขารักในที่มีทรัพยากรอยู่แล้วเนี่ยทำให้เขา ดูแลกันเองเพื่อให้เกิดกระบวนการการท่องเที่ยวเพื่อให้คนภายนอกมา มีกิจกรรมในป่าชายเลนนะวันนี้สมาชิกที่เรามีแรกๆก็ประมาณ10-12 คนเนี่ย แต่ตอนนี้มีสมาชิกประมาณ50กว่าคนเนี่ยที่ช่วยการซอกส่องดูแลเพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้หลายๆอย่างที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้อย่างหนึ่งที่อยู่นอกห้องเรียนนะครับที่สำคัญที่สุดที่นี่เรามีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนะครับหนึ่งอัตลักษณ์ คนมุสลิมเนี่ยการแต่งกายที่ผู้หญิงใส่ผ้าคลุมผู้ชายใส่กระเปียะเนี่ยที่สามารถที่ตอบโจทย์ให้คนภายนอกเข้ามาเรียนรู้กับที่นี่ได้สองเรามีอัตลักษณ์อย่างหนึ่งที่สำคัญคืออัตลักษณ์เรือกอและเนี่ยมีลายกอและที่เราดูสวยงามเนี่ยสามารถที่จะขายให้คนภายนอกได้ ทั้งหมดเนี่ยเราก็มาบูรณาการกระบวนการการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ว่าจะทำยังไงให้เกิดการท่องเที่ยวเกิดรายได้แล้วก็สามารถตอบโจทย์ให้คนในครอบครัวนั้นๆในชุมชนเนี่ยสามารถเลี้ยงลูกหลานได้มันไม่ใช่ว่าอนุรักษ์อย่างเดียวไม่มีรายได้ก็กระบวนการเหล่านี้ก็จะไม่ยั่งยืนแต่ถ้าเราทำแล้วมีรายได้เข้ามาเนี่ยทำให้ชุมชนและครอบครัวนั้นๆสถาบันครอบครัวจะเข้มแข็งและก็ยั่งยืนต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมครับการเกิดชุมชนท่องเที่ยวบูนาดาราช่วยเอื้ออำนวยในการพัฒนาพื้นที่ป่าโกงกางที่อุดมสมบูรณ์พร้อมๆกับการพัฒนาเศรษฐกิจในชุมชนที่สอดรับกับบริบทในพื้นที่อย่างที่เราเห็นชาวประมงในพื้นที่ตำบลตะโลกะโปที่สามารถกำหนดกติกาในการใช้ประโยชน์และมีกิจกรรมการตรวจตราและปลูกป่าที่ชัดเจนครับ นั่นทำให้ที่นี่เป็นแหล่งประกอบอาชีพเป็นแหล่งอาหารและเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของทั้งคนในพื้นที่และนอกพื้นที่อย่างยั่งยืน และชาวบ้านเข้ามามีบทบาทกับเจ้าหน้าที่ในการเฝ้าระวังการบุกรุกตัดไม้เถื่อนและร่วมกันจัดกิจกรรมอนุรักษ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการปลูกป่าการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเก็บขยะนั่นก็เพื่อเป็นการใช้ทรัพยากรในพื้นที่ที่มีอยู่ได้อย่างยั่งยืนตลอดไปครับ
ชุมชนที่ใช้ประโยชน์พื้นที่ของป่าชายเลนเรื่องการท่องเที่ยวนะฮะ ช่วยในการ เป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่ในการพานักท่องเที่ยวนะฮะแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะในเรื่องของการ อนุรักษ์เรื่องของความสำคัญของพื้นที่ป่าชายเลนตรงนี้นะครับและก็ ช่วย เป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่ในการดูแลพื้นที่ป่าชายเลนนะฮะ เมื่อมี พบ การตัดไม้ตรงนี้เขาก็จะได้ช่วยในการแจ้งให้กับทางเจ้าหน้าที่ทราบเพื่อที่จะแก้ไขต่อไปตรงนี้นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยววันนี้นอกจากที่ได้ความสุขจาก การเที่ยวชม ความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนแล้วนะครับก็บางส่วนก็อาจจะมาช่วยในการฟื้นฟูปลูกป่าชายเลนนะเพิ่ม พื้นที่สีเขียวให้กับพื้นที่ป่าชายเลนมากขึ้นตรงนี้นะครับคงต้องช่วยกันนะไม่ว่า ส่วนราชการนะซึ่งมีภารกิจดูแลโดยตรงนะฮะและก็ ภาคประชาชนนะฮะรวมถึงหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องนะฮะรวมถึงทางกอรมนก็ทางศูนย์เราก็ต้องขอขอบคุณนะทางกอรมนด้วยที่เข้ามาช่วยนะในการทำงานในการดูแลรักษาพื้นที่ป่าชายเลนของยะหริ่งตรงนี้นะครับ
คุณผู้ชมคะการบูรณาการทำงานร่วมกันแสดงให้พวกเราได้เห็นว่าเราจะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาการบุกรุกป่าชายเลนได้อย่างจริงจังค่ะที่เราเห็นได้จากการทำงานของเจ้าหน้าที่และภาคประชาชนที่ร่วมกันแก้ไขปัญหาด้วยการเกิดกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในพื้นที่อ่าวปัตตานีขึ้นค่ะเพื่อร่วมกันอนุรักษ์พื้นป่าชายเลนก่อเกิดพลังสามัคคีมีความแข็งแกร่งของชุมชนที่สามารถจะฟื้นฟูป่าที่ถูกทำลายกลับมาอุดมสมบูรณ์ขึ้นอีกครั้งค่ะซึ่งนับว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะที่ทำให้ชุมชนได้รู้สึกหวงแหนรู้คุณค่าและช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ของตนเองเพื่อแก้ไขปัญหาการบุกรุกป่าชายเลนตามนโยบายประชารัฐของรัฐบาลได้อย่างยั่งยืนค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป